โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกินข้าวห่วมพาน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดเวียกเท่เนาะพี่น้องเนาะ
มามามา
นี่
กินข้าวนำกันพี่น้องมา
มา ได้ยังกินมื้อนี้ไอ้
โอ้มันนี่ก้อยป้าเนาะ
ก้อยปลาจังดีพี่น้องเอ้ย
น้องทรายเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
เอา
เชฟ เบาตกตาเฮ็ดให้เนาะ มีก้อยแล้วก็มีต้มมา
เอา โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆนำกัน บรรยากาศ
อยู่ทงไห้ทงหน้า
อากาศดีดีพี่มื้อนี้เนาะ มามา
มามา เอฟ ซี มาสกูสคนมื้อนี้กินข้าวบาเซียนแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง
มาเด้อ เชียมสกูสคอนมากินข้าวน้ำกันเด้อ ดิกฮะจอยดิกจอยในโลอันในโลบิกี้แล้วแบบไหนในโลบะ ในจอยดิก มา คำแรกแหกมัน
กินแซ่บๆพี่น้อง
กินไล่คนพี่น้องแต่ดึมนะบุกลุ่ม
แซ่บแซ่บมื้อนี้ เดินหนังก็ดังย้อน
ไปดูแห่ตะเบิงกี้
เอาเอามันเดินบอก
คนเกิด
อืมเออเจ๋งว่ะ เอาละเอาเลย
เจียวเพียนกัน เจียวต้องใช้
เจียวธรรมดา ธรรมดาเจียวเป็ด
เจียวเจียว
น้ำพินเลยตะก้อยเลยโยมยาเขีย น้ำไม้ จนตะเดือด น่าจะหาย
เหมาะสมบรรยากาศ
หาย อะไรต้องตัดคอนโทรล
ตามมันคึ้ม
อยู่กับปั้นได้ปลอเด้อ อืม
เป็นหายรอดอ
เอาเด้อเด้อ จะกระตะเขาลงเลยดูกับโปรโปร อืมมันเครื่องนะ เบื้องนี้น้ำพี่น้อง อืม เสียงดังไอ เอฟ ซี เลยพี่น้องไอ้มันครับ โอ้สุดยอด เสียดายไม่มีลูกโดดเนาะเริ่มลูกโดด นี่น้ำมันเลย อืมเกิดได้จากแก็บ
นี่นี่ได้เนี่ย
อืมได้เอา
อ่า
เวลานั้นปั้นแรงกาย
ช่วยหน่อย
ทุกไป
เนาะ
ง่ายเท่าไหร่
อืมปืนอยู่ เฮ้ยจะปะ
นั่งนั่งเถอะ
นั่ง นั่ง
อืมเอาละปากไฟปากมันนะ เซฟอาซายังปีหน้าไปเฮียนก่อน ยังให้เสียให้แซ่บกว่านี้
ใช้ได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ยังทดลอง ยังลืมหน้าลืมหลังอยู่ เวลาเนี่ย ว่าลืมโตกเลยกระทะ
ลำระแต่
อ่านไปเลย
เดี๋ยวช่างเวียงเสียบ ยกยกร้อยจะละ
ทุกคนโอ้เจ็บ
เสียบลำพอกูนดาบ
โอ้ด้วยนะได้
เคยคนที่ได้ดังนะมูเห็นทางหลังทางบ้านโอ้ เป็นยูทูบเบอร์แล้วได้แบบนี้
พี่น้องคนอยู่ไทยหมด
แล้วนี่นะคือ
ผู้นั้นดองกันเบิ่งตลอด อยู่ไทยอ่ะ
อุ้ยเสียบไม่ราบัตนั่นแหละ
โอ้ยน่าเจ็บนะ
นั่นหอมปน
คนนั้นเลย
รวบ
ของคน
หอมปน จะปนมา
แต่แล้วก็บ้านเฮา
คนของแท้ คันว่าลงภาษาทื่อ คนเลย อ่าไปเจอคนนะ
เร็วๆเป็นยังไงล่ะ
จุฬาหอมรับ
ผมรับเลย
แต่เขาเอาลอยไอ้ไรรับ เกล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 เอาพักยอม
เทียมลอยจอย
มันชื่อบาร์โลมันชื่อบาร์โล
ลอยกรดตะกายดังก็
มันไงโม่เนี่ยตับ บาร์โลไงไกลมันรีซะ
แล้วแรงไพ่เนี่ย
แต่โอ้ไผ่ มันเลยแรงตัวอันมันเหรอ ตัวโยกนอกคือซีโอ
อันก็หันเนี่ยกงเตอร์แก๊ส เว้ยได้กงเตอร์เลยรับ คันวิเชฟติคัดอันไรแล้ว
คันไปจอดไก่ควันปลอนยืมไทยโยเลย
จอดแล้วก็
แต่แล้วก็ตะ
ระบาย
ก็เก่ากระแรง แรงอ่อนก็เด้อ
ระบายก็ดูอาจารย์ฮะ
ดูอาจารย์อะไรมันไม่ได้ระบายเลย
เนี่ยเจียว
เหี้ยล่ะดูอาจารย์นั่งไอเลดี้แรงอะไรเต็มแต่ว่าใช้ได้
จอดนะแรงจากว่าใดนะเด้อ
โอ้แรง
ตรงกี่ลอยเอาใดฮะ
ได้สบายแต่ว่าจอด นายติดติด
ว่าประชาชนเฝ้าน้ำพี่น้องเอ้ยยันลืมบ่แม่นยังดอก
จากไทยใช่ไหมจ๊ะ
จังนะ ของญี่ปุ่น
จริงเหรอ สั่งอะไร
มาจุดก่อน
คือได้เรียนจอดแต่ถ่ายคลิปข้างในจะถ่ายไหม
ใจอยู่ตี
อยู่หน้าจอดเหรอ
อันใช้มือ
เนี่ยครบอ่ะเจ็บตี
มาลังจะตั้งตู้ เงินเล็กก็ได้
ทวิตอายุ
ไปตู้อายุ
ว่าโมก เพิ่นโยเลย
มันอยากอันนั้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันจะสะท้อนมันจะออกขาวๆเนาะ ครับบ่เป็นหยังเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กลางป่าจำเป็นต้องเบิ่งกันแล้ว
หิวแห้งแล้วบ่เส้นว่ะ
นี่นะยังมีปีงแบ่อีกเท่นึงชุดหนึง ทีมงาน
ปิงแบะเทดุงเกอร์อะไรเอ็ดตุปูดเลย เอาโต๊ะจวมนาน จ้า เป่าไม้หมุนง่ายเอาโต๊ะเงี้ย
Được ơi chạ.
จะเอาเอ็ดนังใบใบเวียกปลาเงี้ยเรียกอีใบ
<laughs> ยังอุ้ย อัดมัน ก็มูเอ้ยมูฮะ
ขอเบิ้ลนะบาร์มู
มูบ้าđấy
เนี่ยบาลามู
มูนำđấy mà đi lẹ lẹ
มันอะมันอะโยนาปาดหรือว่าปลแลมสะปาดก็ได้
ปลาเล่าเนี่ยง่าย
มันอะปาดก็ได้มันอะไม่
เป็นกระแกฮะ
ตะวันแคบ
ตั้งบาร์นะ หมู เนี่ยโยโย่งามๆเจาะคาด
คนคันอะไร
แต่วันเจาะดูโบลใช่ไหมมีใบพิษว่างนะ แต่โบลยง
โบ ไว้อยู่โบนเด้อ ไม่อะไรแหละไอ้ของไรนี่จอดครับ
อืมเยอะอันเยอะใช่ไหม
เออให้เลิกบ่อันนี้
น่าจ้าไว้ว่าเรื่องจ้า แจ้งตั้งวิบัติตะจ้าเฉพาะเลย
แต่งาน เออมาลอง เจ้าใหญ่นะ
ฮะ
จะย้ายดึกเลยระดับสิบแก๊ส
วางพินไปเลยนะ
ดับลาด ก็เบียร์
ภาษาอย่าทิ้งแวกแวก เยอะกินเลยลุงใหญ่ เฮ้ยอัดดิ เจ้าโว้ยแวก
ดึกปลอตัวมคิม
แวก
เจ้าเท่งล่างโออันตุกรึมฮะ เติม
ยุบจำชิปเคยแหละ <laughs> ไม่ตะไง
นำปลอโตยนแร่ตับตะเบอร์งุนงอยกาแฟถึงเติมบ่ขัด
กันรอดอันตะกันนะที่พื้นเหงื่อตั้งไว้อัดตรงนี้ตื้อ ผม กันแน่นตรงนี้เหนียวเหนียวก็เลยไทย
ตอนทับแม่น
ไปฟรีเลย
อืม
ลองแล้วมูเป็นกี่มันละ มูชื่อเสื่อมพันหนึ่ง
จะ
รู้มันหมดเลยนะ
มัน
อะไรตาโอ้
แต่แรงอะไรมาก คือเขาเดียว มาใจเลย
จะได้ ไอ้ผ่านอยู่บ่สีมือเชฟตุ๊กตาเนาะ
ใส่ได้อยู่
เชฟยังแหละบาเซน
เชฟหมูกระทะ
อืมเชฟหมูกระทะ ผู้นี้แหละผู้สิไปเฮียนเนาะพี่น้องเนาะยังอีกเดือนหนึงแม่นบ่ ก็สิส่งไปเฮียนแล้วบัดนี้เฮียน แต่งกินเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ได้ที่มีแบบเปิดอาหารพี่น้องเอ้ยอาหารอาหารเนาะก็ หลังจากบ่าวตกตาจบเฮียนแล้วจะหน่อยก็สิส่งเพิ่นไปอยู่นำเนาะ เอฟ ซี ที่ประเทศไทยอืม ให้เพิ่นไปฝึก ให้ได้เป็นเชฟใหญ่ๆโลดพี่น้อง
เป็นหมูกระทะนะ
เชฟพนัสโลด
หมูกระทะ เสียบหน้าแล่นปะปะ
เลยไป
แต่ตะตัวยวดแหละเปิดหาน จึงก็ไว้หมด
ในอยู่เรื่องเรียก
ในเรียก
เรียกเจ้าของแตะงวดได้เยอะแล้ว จะต้องห้านรับ
อืม
ก็จ้างยุบไปต่างหาก
โอ้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ้าวบ๊ายบาย
อืม เห็นกัน